เราก็ใช้สว่านทั่วไปเจาะเลยใช่ไหม เอาแล้วจุดที่เราเลือกเจาะเดี๋ยวเราเลือกยังไงอะเจาะไหนก็ได้ตามใจเราปะ
ไม่ครับ
เขาเรียกว่ามันเป็นการลดภาระของลูกสูบ
อ๋อลดภาระของลูกสูบมันลดยังไงพี่เล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ ส่งผลด้วย มันส่งผลเกี่ยวกับอัตราเร่ง
ส่งผลเลยเหรอ
ส่งผล
นี่แค่เจาะลูกสูบนี้มันทำให้รถแรงขึ้นได้ด้วยใช่ไหมมีผลไหม
มีผล
ก่อนที่จะไปรับชมคลิปของผมนะครับผมก็มีเกมสนุกๆมาแนะนำจาก @jk911 เป็นเกม Kango Clash นะครับผมเกมที่ได้รับความนิยมและแจก point ง่ายมากนะมีปุ่มกดเล่นอัตโนมัติเล่นง่ายครับแค่กดปุ่มนี้ก็นอนรอรับ point เลยโบนัสจากเพชรที่แตกเยอะแยะไปหมดนะเล่นได้ทั้งระบบ iOS และ Android นะครับผมมีบริการเติมเงินผ่าน True Money Wallet นะครับผม20 คนแรก add เข้าไปรับฟรีทันที 3,000 point แต่ใคร add ไม่ทันไม่ต้องเสียใจครับผมรับฟรีทันที 20% จากยอดฝาก อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องทีมงานกรชนะครับผมอย่าลืมนะครับผม @jk911 แอดไปเล่นแล้วทักมาบอกกันด้วยว่าได้ point เยอะเปล่าไป สวัสดีวัยรุ่นครับทุกคนครับวันนี้ก็อยู่กับช่องทีมงานกรชเหมือนเดิม วันนี้เราจะมาเริ่มทำการประกอบเวฟร้อยของเราแล้ว ก็ step ที่เราคุยกันไว้ก็คือ56ชัก5นะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปประกอบเนี่ย จะต้องมีการปรับแต่งลูกสูบนิดหน่อย การปรับแต่งลูกสูบเนี่ยเพื่ออะไรมีผลดียังไง กับรถของท่าน เดี๋ยวเรามาชมกันในคลิปนี้มาหาคำตอบไปพร้อมกัน ไป ตอนนี้เราก็อยู่กับช่างเดฟอู่ช่างเด่นเหมือนเดิม ไหนเดฟดูลูกสูบหน่อย ตัวนี้ ลูกคาซี่นะตอนนี้ก็คือ อันนี้คือเขาเจียยังไงเนี่ยเจียแต่งฝาก่อนใช่ไหม หัวเนี่ย
ใช่
มันเจียให้มันนูนขึ้นใช่ไหมแต่ดูด้านข้างดิ นี่ ลูกสูบก็จะนวลปกติลูกสูบมันจะเรียบหมดเลยใช่ไหม แล้วทำไมเขาต้องเจียให้มันนูนอ่ะ มันที่เราอยู่ที่เราสั่งหรือว่ายังไง
มันอยู่ที่เราสั่งครับ
อ๋อก็คือสูตรของเราคือต้องการให้หัวมันนูน
ใช่
ถูกไหมแล้วก็มีการเจียหลบวาล์ว อันนี้เขาวัดจากวาล์วโซนิกเราแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ28 24
คือข้างบนนี้28อันนี้24ก็คืออันนี้หลบพ้นละ
ใช่
ทีนี้วันนี้เดฟที่ว่าจะมาทำนี่ก็คือเดฟจะมา ทำยังไงให้ เราจะมาเจาะลูกสูบยังไงนะคืออะไร พูดให้พี่ฟังหน่อย
เจาะให้น้ำมันมันเข้ากันลูกติด
ก็เจาะให้น้ำมันมันเข้ากันลูกติดหมายถึงว่าเจาะในพื้นผิวของลูกสูบนี่เหรอ
ใช่เจาะแบบนี้
อ๋อเจาะแบบนี้ใช่ไหม
แต่เจาะให้ทะลุเลยนะ
เจาะให้ทะลุก็หมายถึงว่าให้น้ำมันเครื่องมันสามารถผ่านเข้าออกในรูพวกนี้ได้
ใช่
ถูกไหม มันจะช่วยยังไงหมายถึงว่าลูกโอกาสที่ลูกจะติดจะน้อยลงอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับแล้วก็ช่วยในการเบาด้วยลูกสูบเบาขึ้น
อ๋อเหมือนกับไล่เบาไปด้วยในตัวว่างั้นเถอะแต่หลักๆก็คือป้องกันลูกติด
ใช่ ใช่ครับ
ไม่ใช่ป้องกันหรอกช่วยลดอาการเนาะเอาเนื้อช่วยลดโอกาสดีกว่า อ่ะเดี๋ยวมาดูเลยดูช่างเดฟจะเจาะก่อนว่าจะเจาะยังไง นี่ เราก็ใช้สว่านทั่วไปเจาะเลยใช่ไหม เอาแล้วจุดที่เราเลือกเจาะเดฟเราเลือกยังไงอะเจาะไหนก็ได้ตามใจเราปะ
ไม่ครับจุดเลือกเจาะจุดที่มันแบบว่ายังไงอะ ไม่
ไม่ส่งผลต่อการใช้งาน
ใช่
ไม่ส่งผลต่อความแข็งแรงเอางี้ดีกว่า ที่เดฟจะเจาะลายไหนฮะเล่าให้พี่ฟังก่อน
จอแบบนี่ลายนี้เลย3 รู
อ๋อคือเราเจาะแค่3 รู
กลางแล้วก็
อ่า
ข้างแล้วก็ฝั่งนี้
แล้ว รูเล็กๆนี้คือเราเจาะเมื่อกี้ใช่ไหมเนี่ย
ไหนรูเล็กๆรูเล็กๆมันมีอยู่แล้วครับ
อ๋อมันมีอยู่แล้วใช่ไหม
เป็นทางเดินน้ำมัน
อ๋อแต่ว่าเราของเราคือเจาะรูใหญ่เพิ่ม
ใช่แล้ว
โอ้ ก็เป็น อีกวิธีการหนึ่ง ปกติเขาทำวิธีนี้กันหมดเลยใช่ไหมพวกรถแต่งรถอะไรเนี่ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมทำแบบนี้
อ๋อ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมทำแบบนี้ครับผม
สูตรใครสูตรมัน
วิธีการเจาะก็ต่างคนต่างแล้วแต่เนาะ เจาะเข้าไปให้ทะลุเลย เดฟแล้วอย่างรถเดฟเจาะไหมเจาะทุกคันไหม
เจาะครับ
แล้วเราเคยมีปัญหาลูกติดบ้างวะ
ถามว่าเคยไหมมันก็มีบ้าง
มันก็มีบ้างเนาะ
แต่ฟิตแต่มันจะไม่ค่อยมีเท่าแบบนี้หรอก มีอย่างนั้นคว้ารันอินแล้วแบบไปซัดอย่างเงี้ยลูกติดเลย
อ๋อหมายถึงว่ามันแน่นเกินอย่างนี้ใช่ป่ะ
คว้านฟิตเกิน
แล้วด้านข้างนี่คือเราเจาะด้วยใช่ไหมเนี่ย
เจาะด้วย
เดี๋ยวเจาะให้ทะลุอีกทีนึงใช่ไหม เจาะเลยเรา mark จุดที่ คิดว่ามันไม่น่าจะส่งผลต่อความแข็งแรงแล้วเราก็เจาะลงไป ให้ทะลุ จริงๆมันก็ได้เรื่องความสวยงามความเท่ด้วยนะเนาะ แต่ว่ามันอยู่ในเสื้อสูบไงมันเรามองไม่เห็นหรอก
นั่น
เดี๋ยวเจาะด้านข้างเอา
เขาเรียกว่ามันเป็นการลดภาระลูกสูบ
เดี๋ยว อะไรนะพี่เล่าให้ฟังหน่อยไหม
เขาเรียกว่ามันเป็นการลดภาระของลูกสูบ
อ๋อลดภาระของลูกสูบมันลดยังไงพี่เล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ มันจะได้เกิดอาการเบา มันจะได้เกิดอาการเบาขึ้น
การเสียดสีน้อยลงอะไรประมาณนี้ป่ะ
พอ มันช่วยการเสียดสีน้อยลงไหมเรื่องการเสียดสีไม่เท่าไหร่หรอกมันจะเกี่ยวเรื่อง ส่งผลด้วยมันส่งผลเกี่ยวกับอัตราเร่ง
ส่งผลเลยเหรอ
ส่งผล
นี่แค่เจาะลูกสูบนี้มันทำให้รถแรงขึ้นได้ด้วยใช่ไหมมีผลไหม
มีผลถ้าถามว่ามีผลไหมมีผล
อ่า
เพราะว่าลูกสูบมันภาระมันน้อยลง
อ่า
ลองเอาลูกสูบเดิมๆเนี่ยมาแกว่งเงี้ยเอาแค่ความรู้สึกเราเองออกไปเงี้ย
อ่า
แล้วก็ดึงกลับ กับลูกสูบที่เจาะ น้ำหนักมันจะไม่เหมือนกัน
อ่า
คือรถตลาดบ้านเราเนี่ยอย่างเงี้ย รถขี่เล่นอ่ะเด็กน้อยไม่ค่อยมีตังค์หรอกไปซื้อลูกฟอสลูกอะไรมาใส่อ่ะพวกลูกฟอสมันเบาใช่ไหมล่ะ
อ่า อ่า
ก็จะใช้เป็นพวกอย่างเงี้ยเอา
นี่คือคนรู้
อ่า
นี่ช่างเด่นออกตัวเลย
ใช่ มันเป็นความรู้ ที่วัยรุ่นต้องรู้ที่แบบว่านัก
อ่า
modify ทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
บางคนบอกโอ้ยเจาะทำไมเจาะแล้วแม่งเดี๋ยวก็หลวมเดี๋ยวก็หลวมไว
อ่า เกี่ยวไหม
ถามว่าเกี่ยวไหม สำหรับพี่นะพี่ทำรถมาเชื่อไหม บางคันทำเป็นปีไม่ยังไม่มีพังเลย ถามลูกค้าพี่ทุกคนได้ซัดกันตะบี้ตะบันเป็นปียังไม่พังเลย
อ่า อ่า เอาง่ายๆคือมันมีผลดีมากกว่าผลเสีย
สำหรับพี่ถ้าเป็นรถในการ modify นะ
อ่า
มีผลดีมากกว่าผลเสีย
แล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็อยู่ที่คนทำด้วยว่าทำจากมือใคร
ถูกต้อง ใช่
แต่ถ้าเรามือจะช่างเด่น
แน่นอน
แจ๋วไม่พัง
รับประกันไม่พังแน่นอน
หรือพัง
ฮะ ไม่พังดังแน่
<laughs> อ๋อไม่พังโอเคไม่พังขอบคุณช่างเด่นครับผมที่ให้ความรู้อันนี้ชัวร์จริง
ใช่
นี่ก็คือลูกสูบที่เราเจาะปรับแต่ง modify ก็มีเจาะด้านข้างฝั่งละ3รูนะนี่1 2 3แล้วก็ด้านในอีกฝั่งละ4รู ก็อย่างที่ช่างเด่นบอกครับผมว่าการเจาะลูกสูบนี้ก็คือช่วยลดภาระของลูกสูบนะช่วยลดแรงเสียดสีช่วยลด โอกาสที่ลูกสูบจะติดแล้วก็หมายถึงว่าช่วยในการระบายน้ำมัน ด้วยส่วนหนึ่งแต่ว่าการเจาะนี่ก็คงจะเจาะมั่วซั่วไม่ได้ก็อยู่ที่ช่างผู้ชำนาญเนาะจะเจาะเราเลือกตำแหน่งเจาะยังไง ใครเคยเจาะรายไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปบอกกันหน่อยแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเราไปดูการ เอาลูกสูบเนี่ยใส่เข้ากับตัวก้านสูบว่าเขาใส่กันยังไง นี่ เราก็มากำลังจะประกอบเครื่องนะ ตัวเวฟร้อยของเรา อันนี้ก็คือตัวของ ข้อเหวี่ยงที่เรา ถอดออกไปทำมาใหม่ นี่อันนี้ก็มีการย้าย ห่วงย้ายอะไร ก้าน2จังหวะ นี่ช่างเดฟก็กำลังเตรียมตัวประกอบอยู่ ก็เดี๋ยวในคลิปหน้านะเราจะทำการประกอบเครื่องเวฟร้อยคันนี้ ประกอบเสร็จแล้วก็เราจะทำการไล่ ตามหาความเร็ว 140G ตามที่เราวางไว้ เนี่ยเครื่องเล็กนิดเดียวเอง ดูดิ ล้างจนใหม่เอี่ยมอ่องอรไทย นี่ มีชุดฝา อยู่นี่ แหม จัดไป อ่ะจบกันไปแล้วครับผมกับคลิปการเจาะหัวลูกสูบนะวันนี้ก็ได้ความรู้ที่ช่างเด่นอธิบายไปแล้วเมื่อกี้แล้วก็ในส่วนของวิธีการแล้วก็หลักการเบื้องต้นในการเจาะใครสนใจเอาไปทำตามก็ ลองไปศึกษาข้อมูลอีกนิดนึงแล้วเอาไปทำตามได้เลยลองผิดลองถูกกันไปนะผมก็ไม่ใช่เซียนนะแต่ว่าฟังจากเขามาอีกทีนึง ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผมคอมเมนต์ใต้คลิปให้กันด้วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยละกันอยากให้พิจารณาตรงไหนอยากให้ทำอะไรเพิ่มเติมเม้นมาบอกเลยนะเดี๋ยวอนาคต เราจะเห็นรถคันใหม่ เร็วๆนี้ รับประกันว่ามันต้องดังอ่ะนะไม่พังดังแน่เหมือนที่เขาว่าแหละ แต่วันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวโอเคสวัสดี